วันที่ 4 มิถุนายน 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 77 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอู๋เหวย ในหัวข้อ อู๋เหวยคือการรักษาจิตภายในให้มีความสงบนิ่งอย่างเคร่งครัด ฉันรู้ว่า อู๋เหวยคือการรักษาจิตภายในให้มีความสงบนิ่งอย่างเคร่งครัด ความราบรื่นและยากลำบากของชีวิตคนเรานั้นไม่แน่นอน ในสภาพที่ยากลำบากให้มองตนเอง อย่ามองไปภายนอก เมื่อประสบปัญหาจงเปิดจิตให้กว้าง แม้ว่าทั้งโลกล้วนไม่ยอมรับฉัน ฉันยังจะยืนหยัดรักษาจิตภายในไว้อย่างเหนียวแน่น วิริยะพากเพียรทำให้ตนก้าวไปข้างหน้า ท่ามกลางการปฏิเสธของผู้อื่น ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนี้ สรรพกิจล้วนกำลังเปลี่ยนแปลง หากเขาจะใช้ไม้แข็งก็ปล่อยเขาใช้ไป เราใช้ความเย็นชโลมความแข็ง ขอเพียงรักษาสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา ขัดเกลาคุณสมบัติให้เป็นอัตลักษณ์อย่างต่อเนื่อง เมื่อโชคมาถึง หงส์จึงมีโอกาสบินทะยานสู่ท้องนภาเอง ฉันรู้ว่า เป็นเพราะอู๋เหวยไม่มีการพิพากษา ดังนั้นจึงสามารถรักษาความสมดุลไว้ได้ ในชีวิตคนเรา เบื้องหลังของทุกสิ่งที่มีรูป ล้วนต้องมีการค้ำจุนของสิ่งไร้รูป ทุกครั้งก่อนมีเกียรติยศ ล้วนต้องมีช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด สวรรค์ปฏิบัติต่อคนเราด้วยความสมดุลตลอดกาล อย่าได้ผลักไสเพราะอคติ ในธรรมชาติ แม้ตัวหนอนในดินปนสิ่งปฏิกูลจะสกปรก แต่เมื่อเจริญเติบโตเปลี่ยนรูปร่างเป็นจักจั่น ก็จะดื่มน้ำค้างในสายลมฤดูใบไม้ร่วง แสดงถึงความสะอาดและสูงส่ง เดิมทีกองหญ้าที่เน่าเปื่อยไร้ความแวววาว แต่ได้ฟูมฟักเลี้ยงดูหิ่งห้อย ให้เกิดมาเปล่งแสงสีระยิบระยับท่ามกลางค่ำคืนแห่งฤดูร้อน ดังนั้นความสะอาดและสูงส่ง มักเกิดจากสิ่งปฏิกูล ความสว่างเกิดท่ามกลางความมืด หากรักษาจุดต่ำนั้นไว้ไม่ได้ ชีวิตย่อมไม่อาจเดินขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ ฉันรู้ว่า สติปัญญาของอูเหวย มาจากการมองทะลุภาพแสดงภายนอกไปยังต้นกำเนิดโดยตรง คนเราล้วนปรารถนาสภาพที่ราบรื่นและต่อต้านสภาพที่ยากลำบาก อันที่จริงสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นภาพภายนอก ไม่ว่าปัญหาใด เดิมทีตัวปัญหานั้นเป็นเพียงพลังงานกลุ่มหนึ่ง ซึ่งจะก่อบทบาทใดกับเรานั้น กำหนดโดยจิตของเราเอง สภาพที่ราบรื่นและยากลำบากคืออะไร คนเราเติบโตขึ้นที่ใด ที่นั่นก็คือสภาพที่ราบรื่น เราหันหลังกลับที่ใด ที่นั่นก็คือสภาพที่ยากลำบาก ทุกสิ่งสร้างขึ้นโดยจิตเท่านั้น ดังนั้น อย่านิยามสภาพที่ราบรื่นและยากลำบาก ขอเพียงหลอมหล่อจิตโดยผ่านปัญหา เมื่อประสบสภาพที่ราบรื่นให้ฝึกฝนความนิ่ง เมื่อประสบสภาพที่ยากลำบาก ให้ฝึกฝนสติปัญญา ทันทีที่จิตสงบนิ่ง สภาพที่ยากลำบากจะแปรเปลี่ยนในพริบตา ทันทีที่เกิดสติปัญญา ปัญหาจะสลายไปในบัดดล นี่คือพลังของอูเหวย ฉันรู้ว่า มีอูเหวยจึงหล่อเลี้ยงผืนนาในดวงจิต และคุ้มครองนาบุญด้วยตนเองได้ อูเหวยก็คือแม้มีเกียรติยศ ชื่อเสียง และผลประโยชน์ ก็ไม่ล้ำหน้าผู้อื่น แต่จะวิริยะพากเพียรก้าวไปข้างหน้า แบกรับภาระหน้าที่ ไม่ล้าหลังผู้คน อูเหวยคือการไม่เสพสุขกับความสบายเกินกว่าภาระหน้าที่อันพึงกระทำของตน แต่การฝึกฝนคุณธรรมและเข้าใกล้เต๋าโดยไม่ลดมาตรฐาน ชาวโลกล้วนชอบแย่งชิงชื่อเสียงผลประโยชน์ โดยหารู้ไม่ว่า ทันทีที่เกิดคำว่าแย่งชิงขึ้น ภัยพิบัติก็มาแล้ว ดังนั้นการบริหารงานไม่จำเป็นต้องแย่งชิงคุณงามความดี เมื่อไม่มีความผิดพลาดก็ถือเป็นคุณงามความดีแล้ว ไม่แสวงหาความขอบคุณจากผู้อื่น ไม่มีความคับแค้นใจก็ถือเป็นคุณธรรมแล้ว เมื่อใช้สภาวะจิตที่อูเหวยเช่นนี้ จึงเพาะปลูกนาบุญแห่งชีวิตอันกว้างใหญ่ไพศาลได้ ฉันรู้ว่า เตาที่ยิ่งใหญ่รักษาความไร้โดยไม่เรียกร้องความเต็มเปี่ยม เราบริหารงานด้วยอูเหวย ทุกเรื่องยังต้องหลงเหลือพื้นที่ว่างไว้ สภาพในสังคม พลิกผันกลับไปกลับมา เส้นทางชีวิตขรุขระไม่ราบเรียบ เมื่อพบกับทางแคบที่เดินผ่านไม่ได้ ต้องรู้เหตุผลของการหลีกทางให้ เมื่อพบกับหนทางกว้างขวางที่ราบรื่น ต้องมีน้ำใจยอมอ่อนข้อให้สักหน่อย หากธุรกิจต้องเรียกร้องให้เติมเต็ม และเรียกร้องให้มีคุณงามความดีมากล้น แม้ไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายภายใน ก็ต้องนำมาซึ่งภัยพิบัติจากภายนอก จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 4 มิถุนายน 2567 เผยแพร่วันที่ 2312